วันนี้พามาชมวัดสวยพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นวัดเล็กๆ แต่ก่อนไม่เป็นที่รู้จักนะครับ แต่ก็ได้เนรมิตสร้างสรรค์ขึ้นมาจนเป็นที่รู้จัก พูดได้ว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ก็เป็นภายในโบสถ์นะครับ โดยพระธรรมนะครับ ก็คือพระลงมือทำนะครับ พระท่านเจ้าอาวาสนะครับ ลงมือทำสร้างสรรค์ภายในโบสถ์นะครับ เป็นสีม่วงสีสันสวยงามนะครับ ประดับประดาไปด้วยกระเบื้องโมเสสนะครับ วิจิตรงดงามจริงๆนะครับ โดยที่ประชาชนหรือชาวบ้านมาทำบุญนะครับ ก็จะให้ถวายกระเบื้องโมเสสนะครับ เพื่อประดับประดาและก็ติดไฟเข้าไปสวยงามเลยทีเดียวครับ ดูนะครับ เป็นพุทธศิลป์นะครับ ศิลปะที่งดงามจริงๆนะครับ ภายในโบสถ์นะครับเนี่ย โดยพื้นก็จะเป็นเลซินนะครับ หลังจากผมสวดคาถาบูชาหลวงพ่อโป เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ พระประธานในโบสถ์ ก็จะชมไฮไลท์ของโบสถ์นะครับ นี่ครับ เป็นทางเดินเชื่อมนะครับ ระหว่างพระประธานแล้วก็ไฮไลท์ของโบสถ์นะครับ เป็นเหมือนสะพานนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นจำลองเป็นเหมือนผิวน้ำนี้ครับ ประติมากรรมนูนต่ำนะครับ สวยงามจริงๆครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโบสถ์นะครับ วัดกลางคลองวัฒนานะครับ เป็นสะพานประติมากรรมเชื่อมไปยังพระประธานนะครับ หลวงพ่อโปพระปางมารวิชัยอยู่ใต้ต้นโพจำลองนะครับ ลายล้อมไปด้วยน้ำนะครับ ก็จะมีดอกบัวแล้วก็ปลาคาร์ฟน่าจะเป็นเรซินนะครับ เคลือบนี่ครับ ลื่นๆมันๆสว่างครับนี่ครับ เป็นสะพานนะครับ สวยงามจริงๆครับ ดูสิครับ ประดับประดาไปด้วยกระเบื้องโมเสสนะครับ แต่ก่อนเป็นวัดเล็กๆนะครับ ปัจจุบันถือเป็นunseenของจังหวัด ต้นศรีมหาโพธิ์จำลองนะครับ ผมได้กลับเข้ามานะครับ พอดีเมื่อกี้ไหว้หลวงพ่อโปเสร็จก็ลงไปข้างล่างนะครับ เพราะช่างเขากำลังทำงานกลัวเกะกะเขานะครับ แฟนก็โทรตาม บอกว่ามาลอดใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ก่อนนี่ครับ ต้นใหญ่ทีเดียวนะครับ อยู่ข้างๆพระประธานนะครับ หลวงพ่อโป ก็ ให้ลอดนะครับ เพื่อเป็นการเสริมดวงนะครับ แล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับ ต่อชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นเคล็ดลับของ สายมูเตลูนะครับนี่ครับโอ้งดงามจริงๆนะครับ พื้นก็เป็นเรซินนะครับนะครับ ผมก็ รอบที่2นะครับ แฟนก็บอกรอบเดียวก็ได้หรือจะ3รอบอ่ะ
รอบเดียวก็ได้มั้ง
ตามเขานะครับเขาบอกว่าให้ 3รอบนะครับ
อ๋อคือเขาสามรอบหรืออยากสามรอบ
พอดีรีบไปหน่อยนะครับเลยลงไปก่อนนะครับ
ถ่ายรอบเดียวเอง
ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ
สามรอบด้วย
สวยงามจริงๆครับโบสถ์แห่งนี้
ไม่ตามนะ
ยิ่งประดับประดาไปด้วยไฟโอ้ถือเป็นunseenของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนเป็นวัดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวนี้โอ้มีชื่อเสียงโด่งดังครับ ถือเป็นunseenของจังหวัดเลย งดงามจริงครับ นี่ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับยัง